มาแล้วฮะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ Tarkir DragonStorm PLAY Booster ครับผม จัดไปอย่าให้เสียครับ เอาเลยดีกว่า ซีลเหี่ยวเหี่ยวยังไงไม่รู้นะครับ ซีลเหี่ยวเหี่ยวยังไงไม่รู้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อ made in อเมริกาด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เท่าที่ผมได้มานะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นล็อตอเมริกาเป็นในอเมริกาหมดเลยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะ ส่วนมากที่เจอเจอกันเนี่ย อันที่ปริ้นญี่ปุ่นเนี่ย คุณภาพจะค่อนข้างดีกว่านะครับปริ้นอเมริกาเนี่ยการ์ดมันจะค่อนข้างสากๆนะครับ แล้วก็อ่าสีมันจะตุ่นๆยังไงไม่รู้นะครับ สีมันจะมืดๆกว่าครับ มันไม่ มันไม่สวยใสเหมือนของญี่ปุ่นเลยนะครับอ่ะ PLAY Booster ครับ สามสิบซอง โดนลดซองไปนะครับ มาครับนี่ ซ้ายกลางขวานะครับ ปกติไม่รู้อะขวาจะชนะมั้ง เริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้คุณฟอร์ดเปิดไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้เปิดแข่งกันนะครับ รอบนี้ เนี่ยครับ Made in ยู เอส เอ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องมีประเด็นแล้วนะครับว่าเอ่อการ์ดสวยไม่สวยการ์ดลื่นไม่ลื่นนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดแบบเดียวกันหมดนะครับ เป็นอเมริกาหมดเลยแล้วครับ ตอนนี้ ใบนี้รู้สึกจะมีราคามั้งครับเนี่ยฮะ Tempest Hawk นะครับ เป็น common ที่มีราคาอยู่นะครับ uncom หนึ่งครับ uncom สาม uncom สี่ The Sibling Ceremony นะครับ rare ใบแรก foil uncom land common token นะครับ มา แถวที่หนึ่งซองที่สองครับ มา Mogg Jasper ครับ Ugin ครับ Elspeth ครับ มังกรดำนะฮะ มา Scavenger Regent นะครับ ผมว่าใบใบนี้โอเคนะ ผมชอบนะครับ สองซองก็ดำมาเลยฮะ สองซอง สองใบ ซองที่สามครับ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่ land ฟ้าครับ อ่าไม่ใช่ <laughs> Frostcliff Siege นะครับ เลือกว่าจะเป็น Jeskai หรือเป็น Temur นะครับ อยากได้ land ฟ้ามากกว่า land ฟ้าค่อนข้างมีราคานะครับสิบกว่าเหรียญอยู่มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด common ครับ uncom หนึ่งสองสามสี่ Rediscovery the Way นะครับ ของสี Jeskai แล้วก็ Teeming Dragonstorm ครับ ของสีขาว uncom นะครับ เป็นลายขอบพิเศษ showcase ครับ ซองที่ห้าครับ uncom หนึ่ง สองสาม rare ครับ Dragonologist นะครับ แล้วก็ ยาทานโรดเวเธอร์นะครับ สี อัพซาน สีอัพซานนะครับ ผมชอบอัพซาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด uncom หนึ่งครับ uncom สอง uncom สาม uncom สี่ Glacier Woodseed นะครับ สี เขียวฟ้าเลือกว่าจะเป็น ตีเมอร์หรือจะเป็นเซาไทย mythic ยังไม่ออกครับ แถว แถวแรกไม่มี mythic เลย นะครับ ขอ เอลสเปดหน่อย uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่แล้วก็แดงครับ ซาขาดน่าจะครบสี่ใบละ อ่า mythic ยังไม่มาเลยสักใบ mythic มา mythic มา ควาซี่นะครับ อันนี้เป็น promo มีแล้วนะครับ อ่ะ mythic ใบแรกครับ T-Wall Arbiter of Virtue นะครับ สีเซาไทย Flying Lifelink ไล่ห้าได้หกหก Spell you control have Delve นะครับ Whenever you cast a spell you lose life equal to its mana value อ้าว เก่งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่เจ็บ แต่เมื่อไล่ spell จะเจ็บเท่าค่าไล่ เท่า mana ที่จ่ายนะครับ ถ้าจ่ายน้อยก็โอเค เออ อาจจะเก่งก็ได้เพราะว่า Delve ก็คือ Exile การใน graveyard แทนค่าไล่ครับ Avenger of the Fallen เฮ้ย ชิโกะนะครับ เป็นสีเจสไคอ่ามังกรสองสีละ เฮ้ย Tempest Hawk อันนี้น่าจะเป็น common ที่แพงนะครับ แล้วก็เป็นฟอยล์ด้วย ซองที่สิบครับผม เดี๋ยวนี้เหลือแถวละสิบซองแล้ว ลดลงมาเรื่อยๆ Lotus Light Dancer นี้ โอ้โห เยอะมาก เปิดได้เยอะมากนะครับ อ่า แถวที่หนึ่งไปเรียบร้อย ต่อมาแถวที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งมี mythic สองใบนะครับ เห็นเขาได้กันหกใบนะ mythic นะครับ อ่า land ฟ้า โอเคครับผม land ฟ้าเป็น land ที่แพงที่สุดนะครับ ซองที่สอง ของแถวกลางนะครับ ก็คือสิบสองนั่นเองซองที่สิบสองนะครับ อึ๊บซือกู สองที่สิบสามครับ mythic อยู่ไหน หนึ่งสองสาม Bloomwild Regent นะครับ อ่า สีเขียว อึ๊บ Dragonologist ครับ อ่า uncom หนึ่งสองสาม Elspeth มาแล้วครับ Elspeth นะครับ อ่า แถวที่สองอ่าโอเค mythic สามใบแล้วนะครับ Elspeth ละ Ugin ครับ Ugin อยู่ไหน Elspeth มาแล้ว อ่า land ครับ land มาแล้ว Maelstrom of the Spirit Dragon อันนี้ก็โอเคนะครับ Elspeth มาแล้ว Ugin อยู่ไหน uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม สี่ Hollow Murkseed นะครับ Hollow Murkseed uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่ Discover the Way นะครับสี่ Jeskai Marang River Regent foil ครับผม mythic อีกหนึ่งใบ Ugin Ugin หนึ่งสองสาม Surrak ครับผม Surrak ซองที่สิบเก้า uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่แล้วก็ Songcrafter Mage นะครับ อ่า Songcrafter Mage คล้ายๆ Snapcaster Mage เลย แต่ไล่บังคับสีนะครับ สีตีหมูนะครับ Skirksmith Rhino อันนี้ชอบนะครับ Jeskai เอ้ยไม่ใช่เอ่อ Abzan นะครับ อุ้ย mythic ปะ mythic ครับ Dragonback Assault นี้น่าจะมีราคานะครับ Whenever this enchantment enter it deal สาม to each creature and each planeswalker landfall เมื่อเราลง land นะครับ ได้โทเค็นสี่เออ เก่งครับ อันนี้เก่ง mythic ใบที่สี่นะครับ โอเค แถวละสองใบ แถวที่สามนะครับ แถวปกตินะ ขวาสุดจะดีสุดนี่ครับ common ที่แพงที่สุดในชุดนี้ คือเจ้านกนี้ Mythic โอ้ของ ของ อะไรนะ Abzan นะครับ Better Kin to All นะครับ ไล่ห้าได้ห้าเจ็ด Flying ด้วยมังกรของ Abzan นะครับ อ่า Mythic ใบที่ห้านะครับ อ่า ใบแรกของแถวแรกแถวสามนะครับ ซองแรกเลย ถัดมาครับ Mythic มาละห้านะ ต้องมาหกนะ เต่านินจามาอีกแล้ว เพียบเลยครับ เต่านินจามาอีกแล้ว ใบที่ห้าใบที่หกแล้วมั้งเต่านินจาครับได้เยอะมาก Uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่โคทีสธรรมดาครับโคทีส ได้เยอะแล้วครับ อยากได้ใบนั้นมากกว่าที่ไล่สี่ได้สามสามแฟลตนะครับ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม Dragon Fireblade นะครับ เยอะแหละ land แดง โอเค land ทุกใบดีหมดครับ อยากได้เยอะๆ หลาย ๆ ใบ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่ อ่า Tearlaments Master of Ponis นะครับ เป็นสีฟ้า mythic นะครับ ใบที่หก อ่า ได้ mythic หกใบนะครับ ใบที่เจ็ดอยู่ไหน เป็น special guest อะไรอย่างนี้หรือเปล่า fetch land ก็ได้นะ ถึงมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะ มาได้นะครับ List Power นะครับ อ่า มา Uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่แล้วก็ Mardu Siegebreaker นะครับ อุ้ย เฮ้ย ไอ้นี้ก็มีราคาครับนี่ Ureni The Song Unending นะครับ ไล่แปดได้สิบ สิบ Potion from White and from Black เมื่อตัวนี้ลงมาในสนาม ยิง X แบ่งนะครับ เท่ากับ number of target creature and all planeswalker you opponent control เมื่อ X เท่ากับ number of land you control โอ้โหเก่งครับ เก่ง น่าจะเล่น deck search land อะไรอย่างนี้นะครับ เล่น deck ramp นะครับ mythic ใบที่ เจ็ด นะครับ ยังรอ special guest อยู่นะ คอมหนึ่งคอมสองคอมสาม Awakening the Honor Dead ซองที่ยี่สิบเก้านะครับ Cori Steel Cutter อันนี้โอเคครับ อ่า Equipment สีแดง และซองสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ดีทั้งนั้นครับ อูกินมาได้ไหมล่ะ <laughs> อูกินมาได้ไหมล่ะ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม uncom สี่และ Felota Dawn of Abzan นะครับ โอเค ได้ Abzan มานะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ได้ mythic มาเจ็ดใบนะครับ แล้วก็ rare อ่านับเป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ปกติเปิดบล็อกหนึ่งอ่ะจะได้ rare บวก mythic ประมาณ สี่สิบสี่ ใบนะครับ อันนี้ได้ สามสิบแปด นะครับ แปลว่าได้ลดลงนะครับ ได้ลดลงจริงๆ ไม่ใช่ว่าสมัยก่อน อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเมจิกเขาบอกว่า อ่า ลดซองแต่ว่าอัตราการออกมากขึ้นไม่จริงครับ หายไปหกซองนะครับ หาย rare หายไปหกใบนะครับ หายสล็อตไปหกใบ เท่ากับว่าไม่ได้เพิ่มอัตราส่วนอะไรหรอกครับนะครับ ราคาเดิมแต่ลดปริมาณครับผมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเศร้าไหม ไม่เศร้านะ mythic เจ็ดใบนะครับ ปกติก่อนหน้านี้คุณฟอร์ดบอกผมว่าได้มากี่ใบนะ ห้าใบเหรอ นะครับ ผมเห็นฝรั่งเปิดมีหกใบนะครับ อันนี้ผมได้เจ็ดใบ เพราะมี mythic มาช่วย อ่า ฟอยล์มาช่วยหนึ่งใบนะครับ เทียแกม เอลสเปด อ่า เบเทอร์นะครับ เป็นอัพซานนะครับ Dragonback Assault นะครับ เป็นตีหมูนะครับ ชิโกะนะครับ เป็นเจสไคทีวอลเป็นเซาไทยนะครับ แล้วก็อูเรนีเป็นตีหมูนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ได้เจ้าตัว common นี้แหละ ฟอยนะครับ ก็ land ฟ้าก็แพงที่สุดในชุดนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เปิดครบแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูตัว Pre-release นะครับ ตัว bundle นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้JOOKKUI Channel และ JOOKKUI The Gathering นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากช่อง JOOKKUI The Gathering แล้วก็ JOOKKUI Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวมีของมาแจกนะครับ ก็รอรับชมได้ สวัสดีครับ